สวัสดีครับ ผมกราวในพระเครื่อง ตามคำขอที่พี่ๆหลายท่านขอมากับเหรียญยอดนิยมของวัดท่าซุงก็คือเหรียญทำน้ำมนต์วันนี้ผมมีมาให้ดูพิจารณากันหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยมเดิมวัด การแยกบล็อก รวมถึงการดูผิวเหรียญทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ พิจารณาดูนะว่ามีลักษณะการพิจารณาเหมือนผมหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลย ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง Youtube กราวในพระเครื่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องประวัติเหรียญทำน้ำมนต์ให้หลายๆท่านที่ยังไม่ได้ทราบข้อมูลได้รับฟังไปพร้อมๆกันครับ เหรียญทำน้ำมนต์เป็นเหรียญชุบกระไหล่ทองเลี่ยมพลาสติกสีเหลืองเดิมจากวัดพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่วิหารแก้วร้อยเมตร ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ เขียนว่าพระสุธรรมยานเถระหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ส่วนด้านหลังจะเขียนว่าทำน้ำมนต์ เป็นยันพระสารีบุตร หรือว่าเรียกอย่างนึงคือยันทำน้ำมนต์ครับบริเวณรอบยันจะเขียนว่านะโมพุทธายะ ซึ่งในที่นี้แปลได้หลายความหมายเลย จะแปลว่าเป็นการเคารพพระรัตนตรัยก็ได้ สำหรับเหรียญนี้จำนวนการจัดสร้างไม่มากนัก โดยประมาณ สามหมื่น เหรียญเท่านั้น จากประวัติที่หลวงพ่อท่านได้เมตตาเล่าให้ฟัง เหรียญนี้เป็นเหรียญเดียวที่คุ้มกันได้ทั้งบ้าน คลายกฎแห่งกรรมได้ จะโชคลาภ ค้าขายก็ดี หรือว่าจะรักษาโรคแก้โรคต่างๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยวิธีการทำเหรียญน้ำมนต์เราสามารถทำเองได้ครับไม่ต้องแกะออกจากพลาสติกเลยครับ นำเหรียญทำน้ำมนต์ใส่ขันแล้วว่านะโมสามจบ อิติปิโสสามห้องเจ็ดจบ ตามด้วยนะมะพะทะอีกสิบห้าจบ จะรักษาโรคอะไรหรือว่านำไปพรมที่ร้านค้า สุดแล้วแต่จะขออาราธนาบูชา เหรียญนี้จะมีผลต่อผู้ที่เคารพและศรัทธาต่อพระรัตนตรัยเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลาสติกเลี่ยมเดิมวัดผมใช้จุดไหนในการพิจารณา แล้วรวมถึงผิวกระไหล่ทองผมใช้จุดไหนในการพิจารณา แล้วก็บล็อกต่างๆ แยกกันยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเหรียญทำน้ำมนต์วันนี้ผมมีมาให้รับชมกันอยู่ สาม เหรียญ เหรียญแรกเป็นบล็อกคอขีด และเหรียญที่สอง เหรียญที่สาม จะเป็นบล็อกคอนูนยันใหญ่และคอนูนหนังสือทะลุ โดยขออนุญาตพูดถึงเรื่องการเลี่ยมพลาสติกของเหรียญทำน้ำมนต์ สังเกตจากพลาสติกของเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนพลาสติกจะมีลักษณะเหมือนกัน เป็นพลาสติกอะคริลิก แล้วเหรียญเลี่ยมเดิมส่วนใหญ่ครับ อาจจะมีกรอบแตกรานบ้างเป็นธรรมชาติของพลาสติก หรือคราบน้ำยาที่แตกในพลาสติก สังเกตด้านข้างจะเป็นพลาสติกเลี่ยมสามชั้น เบอร์ตะไบจะละเอียดและมีตำแหน่งตรงใกล้เคียงกันครับ ทุกๆเหรียญจะมีลักษณะแบบนี้หมดครับ อีกจุดหนึ่งเลยเป็นจุดที่ผมใช้พิจารณาสำหรับเหรียญที่เลี่ยมเดิม เราหยิบขึ้นมาดูเราสังเกตทั้งสามเหรียญครับ รอยบากตรงหูเหรียญเนี่ย บริเวณตรงนี้จะมีตำแหน่งตรงและใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ ถ้าเราเทียบอย่างนี้เลย บริเวณตรงนี้ สำหรับการพิจารณาเลี่ยมเดิมวัดก็พิจารณาได้ประมาณนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่ผมนำมาแบ่งปันครับ ต่อไปว่าด้วยเรื่องผิวเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญชุบกระไหล่ทอง เมื่อเราส่องกล้องในผิวเหรียญเดิมเนี่ยจะมีคราบมีรอยบริเวณที่พื้นเหรียญบ่งบอกถึงอายุของเหรียญได้เลยครับ เวลามองตาเปล่าอาจจะดูเรียบผิวอาจจะดูกระจกใสเลย แต่ถ้าเราส่องกล้องไปจะเห็นได้เลยนะครับว่าที่เลี่ยมเดิมจะมีคราบมีรอยสนิมอะไรบ้างอย่างนี้เป็นธรรมชาติ อย่างเหรียญนี้เป็นบล็อกคอขีดก็จะมีคราบแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ ขอบด้านล่างแตกก็จะทำให้มีอากาศเข้า มีความชื้นเข้ามีสนิมบริเวณนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่าเป็นพระที่เลี่ยมเดิมแท้ดูง่าย แต่ก็จะส่งผลต่อเรื่องราคาหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าพูดถึงไร่ระดับบล็อกการที่ได้พบเจอบ่อยในแต่ละปีครับบล็อกคอขีดจะได้พบเจอบ่อย มีการหมุนเวียนเช่าหาอยู่ได้เรื่อยๆครับกับบล็อกคอนูนธรรมดาด้วย ส่วนบล็อกที่ใช้คำว่าสวยๆเนี่ยพบเจอน้อยจะเป็นบล็อกคอนูนตัวหนังสือทะลุสวยๆก็พูดได้เลยว่าพบเจอน้อยมากและเป็นบล็อกที่นิยมด้วยยิ่งถ้าจมูกหลวงพ่อปั๊มได้เต็มแบบนี้ก็จะมีราคาเช่าหาขยับขึ้นได้ครับต้องพิจารณาจากหลายจุด ในการประเมินราคาครับ ถ้าให้ชัวร์ต้องได้รับชมองค์จริง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบล็อกคอขีดบล็อกคอนูนมีจุดตำหนิแตกต่างกันยังไงครับ ไปรับชมกันเลย เหรียญทำน้ำมนต์บล็อกคอขีดบริเวณด้านขวามือเราครับ จะมีเส้นลงมาจากคอหลวงพ่อเป็นเส้นคมๆหนึ่งเส้น แล้วก็จากสังกติอีกหนึ่งเส้นอยู่สองเส้นเรียกว่าบล็อกคอขีดครับ แล้วก็จุดที่แตกต่างจากบล็อกคอนูนก็คือบริเวณเม็ดตาหลวงพ่อ เม็ดตาจะมีลักษณะที่กลมและใหญ่กว่าบล็อกคอนูนครับ รวมถึงเส้นผมด้วย บริเวณเส้นผมของหลวงพ่อในบล็อกคอนูนจะตื้อกว่าบล็อกคอขีดจะมีความคมชัดเลยครับ ก็เม็ดไข่ปลาเล็กๆบริเวณนี้ของบล็อกคอขีดเขาจะเป็นเม็ดไข่ปลาคมชัดเลย อีกจุดหนึ่งคำว่าเถระ สระเอจะมีเส้นขีดลงมาครับ เป็นเส้นคมๆเลยบริเวณด้านหน้าถ้าเราสังเกตรอบๆเหรียญตัวหนังสือจะใหญ่และหนากว่าบล็อกคอนูน นี่คือจุดแตกต่างกันเลย เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบในบล็อกคอนูนให้รับชมกันอีกทีครับ สำหรับบล็อกคอขีดด้านหน้ามีจุดพิจารณาได้ประมาณนี้ ด้านหลังบล็อกคอขีดกับบล็อกคอนูนจะมีลักษณะเหมือนกันครับ สังเกตคาถาตัวทาครับ จะมีเส้นหนึ่งเส้นวิ่งมาเป็นเส้นคมๆเลยครับของแท้เส้นต้องคมแบบนี้ บริเวณวงกลมรอบตัวอู่เนี่ยด้านล่างจะไม่ได้เป็นกลมครับ ด้านล่างจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อย ทับเส้นตรงนี้ครับ แล้วเราก็ดูพื้นผิวเหรียญดูเส้นที่วิ่งต่างๆ จะมีความคมชัดเลยครับ หูเหรียญรอยจอเนี่ยจะต้องมีลักษณะแบบนี้จะมีคราบปิ้นเดิมๆธรรมชาติแบบนี้นะครับ ของเก๊ส่วนใหญ่หูเจาะจะเล็กกว่าแล้วก็ธรรมชาติจะไม่ได้จำตรงหูเหรียญให้ดีๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูบล็อกคอนูนกันครับเหรียญบล็อกคอนูนจุดที่แตกต่างกับบล็อกคอขีดสังคติใต้คอหลวงพ่อจะไม่มีขีดครับ เห็นได้ชัดเลยนะ แต่เม็ดไข่ปลาบล็อกคอนูนจะมาอยู่บริเวณบนหูของหลวงพ่อครับ แล้วก็เม็ดตาถ้าเทียบกับบล็อกคอขีดเมื่อกี้เม็ดตาจะมีขนาดที่เล็กกว่า แต่กลมเหมือนกันแต่ขนาดเล็กกว่าครับ รวมถึงเส้นผมที่ผมได้แจ้งไว้ บล็อกคอนูนเส้นผมจะคมชัดน้อยกว่าบล็อกคอขีด แล้วก็ตัวหนังสือจะมีลักษณะที่ผอมแล้วก็เล็กกว่าบล็อกคอขีดครับรอบๆเหรียญเลย ส่วนด้านหลังจะมีลักษณะเหมือนกันเลยครับ บริเวณหูเหรียญนะครับ สำหรับบล็อกคอนูนยันใหญ่จุดพิจารณาด้านหน้ามีลักษณะเหมือนกับบล็อกคอนูนครับแต่แยกย่อยออกมาแตกต่างกันที่บริเวณด้านหลังด้านหลังตรงคำว่าอุวงกลมรอบตัวอุจะไม่ทับเส้นยันสี่เหลี่ยมด้านบนครับ จุดสังเกตง่ายๆแค่นี้เองต่อไปอีกหนึ่งบล็อกสุดท้ายที่ไม่ค่อยได้พบเจอเลยในสภาพสวยๆอย่างนี้เรียกว่าบล็อกคอนูนหลังหนังสือทะลุตระกูลคอนูนเนี่ยด้านหน้าลักษณะพิจารณาเหมือนกันเมตตาของหลวงพ่อแล้วก็ไข่ปลาบริเวณบนหูนะครับแล้วก็จะมีเส้นผมที่ไม่ได้คมชัดเท่าคอขีดสระเอจะไม่มีขีดครับ แต่พอพลิกมาด้านหลังปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นไหมครับตัวหนังสือคำว่าพระสุธรรมยานเถระหลวงพ่อฤาษีลิงดำปั๊มทะลุออกมาตรงนี้เป็นธรรมชาติจากการปั๊มเดิมๆมาครับ แล้วก็จะมีรอยขีดบริเวณตรงนี้ครับ เป็นเหมือนเส้นสายฝนตรงนี้ถ้ามีแบบนี้ส่วนใหญ่จะแท้ดูง่ายเลยครับหูเหรียญลักษณะเหมือนกันทั้งบล็อกคอขีดคอนูนหูเจาะจะใหญ่แล้วก็จะมีคราบปิ้นบริเวณรอบๆหูเหรียญ เป็นพระหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเลยลูกศิษย์ส่วนใหญ่จะไม่พลาดบูชารุ่นนี้กันครับ นี่ก็จะเป็นจุดพิจารณาส่วนหนึ่งของผมในการไปเช่าพระแต่ละครั้งแต่ละที่ครับจริงๆมีจุดพิจารณาได้หลายอย่างตามแต่ละท่านที่สังเกตกันแต่ในแนวทางกลางๆเนี่ยจุดนี้จะไม่หนีห่างกันแน่นอนครับถ้าท่านใดอยากเช่าหาบูชารุ่นนี้ทักหาผมได้ที่ ไลน์ แอท จี เอ็น ที เอส หนึ่งเก้า หรือจะมารับชมทางไลฟ์สด Facebook ก็ได้เวลา สองทุ่มตรงทาง Facebook กราวในพระเครื่องทุกวันพุธและวันอาทิตย์อยากให้ทำคลิปรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง Youtube กราวในพระเครื่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ